V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่ เครื่องดื่มโค้ก
V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi กับสัปดาห์สุดท้ายของรอบ Battle ที่พูดได้เลยว่านี่คือรอบที่คัดคนออกครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวครับ และความหนักใจแบบนี้คงหนีไม่พ้นโค้ชแต่ละคน ยิ่งโดยเฉพาะโค้ชก้อง ที่ลูกทีมมีความหลากหลายจริงๆครับในปีนี้ ถึงขนาดที่ว่าผู้ช่วยโค้ชพี่กบเสาวนิตหนักใจไปตามๆกันเลยครับ อยู่กับพี่กบเสาวนิตครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Long time no see สวัสดีค่ะ
Long time no see
<laughs> ลอง
พี่กบครับปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่มาช่วยพี่ก้องเหมือนเดิม
ค่ะ
เอ่อพี่ก้องเชื้อเชิญด้วยวิธีไหนครับ ปีนี้พี่กบถึงแบบว่าเคลียร์คิวยอมมาเป็นผู้ช่วยให้กับโค้ชก้องในปีนี้
คือพี่ก้องว่ามาน้องก็ว่างเสมอค่ะ
นี่
โอ้ยเขาเรียกเซอร์ไพรส์นะคะแบบว่าถ้าแค่คิดถึงก็โทรมาเลยอะไรอย่างงี้
อย่างนั้น
จริงจริงเวอร์มากเลย
ชวน ชวนปั๊บนี่รู้สึกไงบ้างครับ ปีนี้มาเป็นปีที่สองแล้ว
ก็ดีใจค่ะก็ดีใจที่พี่ก้องเห็นว่าเป็นตัวช่วยที่ใช้ได้ค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสเจอลูกทีมทั้งหมดเลย
ใช่
ของโค้ชก้อง
ค่ะ
ประทับใจน้องๆตรงไหนบ้างครับ
อืมเสียงมี character ที่ไม่เหมือนกันคือฟังทั้งหมดแล้วไม่มีใครเสียงเหมือนกันเลยชอบบางปีมันจะเสียงคล้ายๆกัน
ระหว่างระหว่างเสียงคล้ายกันกับเสียงไม่เหมือนกันเลยอันไหนโค้ชง่ายอันไหนโค้ชยากกว่ากันครับพี่กบ
เสียงไม่เหมือนกันเลยก็จะเหมือนมีอ่าเนื้อผ้าที่แตกต่างกัน
อืม
อ่ามันก็จะแบบว่าถ้าไม่ซ้ำเนี่ยดีค่ะมันก็จะเกิดง่ายกว่าคือมันจะมีความเป็นตัวของตัวเองได้ชัดเจนกว่าใช่ไหมคะนอกเหนือจากแบบว่าร้องได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นทุนของเขาซึ่งถึงแม้ว่าบางคนจะแบบแรงมากแรงน้อยอะไรอย่างงี้มันยังแบบอาซ้อมกันได้
อืม ครับ อืม ตัดได้เพิ่มได้
อาแต่ได้เพิ่มได้ให้เหมาะสมกับเพลง
ครับทีมพี่ก้องมีหนักใจตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับ
อืม ยังพูดได้ไม่เต็มปากแต่ก็สำสำหรับเฉพาะตอนซ้อมยังรู้สึกว่าแบบของมันยังไม่ออกอะ
อาจจะตื่นเต้นจริงๆแหละผมว่า
เออแล้วก็แบบบางคนก็จะชัดเจนว่าแบบร้องแล้วมันรู้สึกมีอะไรอะโดยธรรมชาติแต่หลายคนก็เหมือนกังวลอะไรบางอย่างแล้วมันก็ไม่ยังยังไม่ออกอะก็เลยเดี๋ยวต้องดูว่าพอได้ซ้อมกับวงแล้วดีขึ้นไหมถ้านี้ผ่านไปได้
อืม อืม
ก็น่าจะมีอะไรดีๆให้ดู
ด้วยเพลงที่พี่ก้องเลือกด้วย
เออใช่ค่ะ
พี่กบเห็นแต่ละเพลงแล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับปีนี้ในทีมโค้ชก้อง
มีทุกสไตล์อะค่ะ คือขึ้นมาก็อาชิล
เออ
แล้วเดี๋ยวก็ <laughs> แบบเป็นม้าเหล็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วก็มาแจ๊ส โอ้โหพี่แบบมี แล้วก็มีทุกรสแล้วก็มีความหวานอย่างที่พี่ก้องชอบอะไรอย่างเงี้ยแบบโอเคค่ะ แต่ก็ไม่ได้บอกพี่ <laughs> ปีนี้รู้สึกจะครบครบรส
ครบรถเลย
ใช่ไหมปีที่สามแล้วพี่เขาแบบ
นะ
นะ
ปีแรกก็สร้างแชมป์มาแล้วพี่กบก็ถือว่าเป็นส่วนช่วยด้วย
อ่า ผู้สมพรปากค่ะ
เห็นไหมปีนี้จะสร้างแชมป์อีกไหมฮะด้วยกัน
ขอให้ได้ค่ะ <chuckles>